สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกก็กลับมาพบกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาพบกับพระปิดตาพังพระกาฬนะครับ พระปิดตาพังพระกาฬรุ่นลูกพ่อต้องรวย ถือได้ว่าเป็นพระที่กำลังได้รับความนิยมจากพี่ๆผู้ศรัทธาในองค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพ เป็นอย่างมากนะครับ คือรุ่นหลักๆตอนนี้โอ้โหราคาไปไกลมากนะครับรุ่นรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับล่าสุดผมเห็นในคลิปเนี่ยเป็นอของคุณอั๋นนะครับคุณอั๋นโอกินะครับไปขายสองเหรียญสิบล้านเลยนะครับถือได้ว่าเป็นรุ่นหลักจริงๆนะครับลายเหรียญลายเสือนะครับของรุ่นแรกแพงจริงๆนะครับก็สำหรับผู้ที่ศรัทธานะครับเชื่อมั่นและศรัทธาบูชาย่อมให้ผลนะครับ ด้านหน้านี้เป็นพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นลูกพ่อต้องรวยนะครับสุดยอดพิธีมหาเทวาภิเษกสี่วาระด้วยกันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวาระแรกนะครับปลุกเสกที่วัดเขาขุนพนมจังหวัดนครศรีธรรมราชวาระที่สองวันพุธที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกณสะดือทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วาระที่สามวันพฤหัสบดีที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกณวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร วันวาระที่สี่สุดท้ายนะครับก็เทวาภิเษกที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับต่อหน้าองค์พ่อท้าวจตุคาม ถือได้ว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆและก็รวมมวลสารรวมเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากกว่าหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับหนึ่งร้อยแปดรูป ถือได้ว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่มีอ่ายังยังไม่มีพิธีไหนที่ที่เป็นธรรมการยุคใหม่เนี่ยที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยยังนะครับนะฮะ ด้านหน้านี้เป็นเนื้อชนวนนะครับพี่ๆที่ผมจะนำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ หากจะมีพี่ๆที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับอันนี้เป็นเนื้อชนวน เนื้อชนวนเลี่ยมเงินมาแล้วนะครับจับขอบเลี่ยมเงินมาแล้วหมายเลขสี่ดิบสี่สิบนะครับ จะมามาพร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับ เนื้อชนวนหมายเลขสี่สิบนะครับ เนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนนี้ถามว่าน่าสะสมไหมนะครับพี่ๆดูเนื้อหามวลสาร เนื้อหามวลสารนี้คือ รวมมวลสารที่เป็นมงคลและมวลสารเก่านะครับเป็นพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรกปีสามสองด้วยที่นำมาหล่อหลอมทำเป็นเนื้อชนวนนะครับมีพระโพธิสัตว์นาคปรกที่เป็นรุ่นแรกที่สร้างพร้อมกันนะครับ ก็นำมาหล่อหลอมเช่นเดียวกันถือได้ว่าเนื้อชนวนนี้เป็นผมเชื่อได้ว่ามีมีมวลสารที่เป็นเป็นพังพระกาฬรุ่นแรกมากหน่อยนะครับเป็นเนื้อชนวนนี่แหละครับที่ทำให้มีราคาค่านิยมที่อาจจะสูงกว่าเนื้ออื่นนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อที่ มีเนื้อหามวลสารของพระพังพระกาฬรุ่นแรกผสมอยู่นะครับนี่คือเนื้อชนวนนะครับพี่ๆมีความสวยงามมากนะครับดูครับพี่ๆนะครับมวลสารจัดจ้านมากนะครับที่นำไปหลอมและรีดเป็นแผ่นและปั๊มมาเป็นวัตถุมงคลด้านหน้านะครับ พระปิดตาพังพระกาฬนี้พุทธคุณนั้นครอบจักรวาลนะครับพังทลายความมืดมิดสิ่งไม่ดีที่จะเข้าหาแก่ผู้ที่บูชานะครับพังพระกาฬนั้นถือได้ว่าเป็นทหารเอกนะครับเป็นขุนทหารเอกขององค์พ่อท้าวจตุคาม ระลึกถึงได้ครับระลึกถึงอองค์พ่อจตุคามแล้วก็ระลึกถึง พระปิดตาพังพระกาฬนะครับดูครับนี่คือเนื้อหามวลสารเน้นๆเลยนะครับนี่แหละครับสาเหตุที่น่าสะสมของ เนื้อชนวน ถ้าชนวนสองหน้านะครับชนวนสองหน้านั้นก็ต้องมีราคาที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ สาเหตุที่แพงเพราะว่าอะไรครับเนื้อหามวลสารดีมากๆนะครับมีเนื้อหามวลสารที่ผสมด้วยด้วยพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรกด้วยนะครับถือได้ว่าห้อยรุ่นนี้เนื้อนี้ได้ห้อยทั้งรุ่นแรกด้วยและห้อยรุ่นนี้ด้วยลูกพ่อต้องรวยนะครับดูครับดูความสวยงามนะครับความสวยงามของเหรียญกระแสเหรียญเส้นเสี้ยนนะครับสุดยอดจริงๆนะครับดูครับหมายเลขเลขไม่สูงมากนะครับเลขสี่สิบนะครับ นะเลขสี่สิบนะครับ นี่ฮะ พิธีปลุกเสกก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับ แล้วก็เนื้อหามวลสาร เนื้อหามวลสารนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลเป็นอย่างมากนะครับ ดูครับ สวยงามจริงๆนะครับรายละเอียดดูไม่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 มีรายละเอียดที่ต้องพิจารณาเยอะนะครับพี่ๆเป็นรายละเอียดที่เรียบง่ายผมเชื่อได้ว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยคงจะได้เห็นได้สัมผัสมาแล้วนะครับ คนที่สะสมอยู่นะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับสวยพร้อมกล่องและพร้อมเลี่ยมนะครับ คือได้ไปนี่ก็คือ คือได้ไปเนี่ย แขวนคอได้เลยนะครับอ่าไปห้อยได้เลยนะครับเป็นขอพึ่งพุทธคุณพึ่งบารมีได้เลยนะครับ เลี่ยมเงินไปแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับดูครับ นี่ฮะ มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยเกจิคณาจารย์กว่าหนึ่งร้อยแปดรูปถือได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งพิธีนะครับพี่ๆถือได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งพิธีหากใครสนใจเนี่ยก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับเป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมนะครับผมบอกเลยว่าน่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับ นับวันยิ่งจะมีผู้ที่บูชาเพิ่มมากขึ้นทุกวันและก็ราคาขยับขึ้นไปทุกวันนะครับนะฮะนี่แหละครับคือคือบารมีขององค์พ่อโดยแท้นะครับ คือบารมีขององค์พ่อโดยแท้นะครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีมาให้ชมองค์เดียวนะครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับได้มาใหม่นะครับนี่ครับ นี่คือเดิมๆเลยยังไม่ทำคลิปเลยนะครับยังไม่แกะซีนเลยนะครับก็คืออยากให้เดิมๆที่สุดนะครับอันนี้แถมแถมไม่ไม่ใช่ขายแล้วแถม <laughs> โอ้ยนะครับโอ้แรงมากเลยอันนี้คือแถมให้ดูในเพิ่มในคลิปนะครับนะฮะเป็นเนื้อทองแดงพรายเงินนะครับทองแดงพรายเงินนะครับดูครับ พรายเงินนี่ชัดเจนมากนะครับ ดูคร่าวๆเนาะนะครับรายละเอียด นะครับเป็นทองแดงพรายเงิน อันนี้สีไม่ได้ซีดนะครับแต่ว่าส่องผ่านส่องผ่านซองนะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับนี่คือทองแดงพรายเงินนะครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับ ดูครับยังซองเดิมๆอยู่นะครับ ดูคร่าวๆเนาะนะครับหากใครสนใจเนี่ยแอดไลน์มาได้เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ชมชัดๆเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ชมชัดๆนะครับหากใครสนใจนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนี้นะนะครับสำหรับเหรียญนี้คือพระปิดตาพังพระกาฬเนื้อทองแดงพรายเงินนะครับอ่าทองแดงพรายเงินนี่ครับ สวยๆเนี่ยราคาไปแพงมากนะครับ พรายเงินนี่สวยจริงๆนะครับดูครับชัดเจนจริงๆนะครับ นี่ครับอันนี้เนื้อทองแดงพรายเงิน หากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ มาพร้อมกัน อีกหนึ่งเหรียญก็จะเป็นทองแดงหน้ากากคันช่องนะครับ คันช่องก็คือเป็นกระจกโบราณนะครับที่นำมาหลอมแล้วรีดเป็นแผ่นแล้วก็มาปั๊มเป็นพระนะครับอันนี้ก็จะสอดคล้องกันกับองค์พ่อท้าวจตุคามแล้วก็พระปิดตาพังพระกาฬพุทธคุณก็คืออ่าคันช่องนี้เชื่อได้ว่ามีพุทธคุณจะสะท้อนสิ่งไม่ดีไม่งามออกจากผู้ที่บูชานะครับ หน้ากากคันช่องใช่ไหมครับงานหน้ากากนะครับ นี่ครับทองแดงหน้ากากคันช่องนะครับตรงนี้เลขสวยนะครับ เลขสวยนะครับเจ็ดเก้าแปดนะครับเจ็ดเก้าแปดเลขเกือบเรียงนะครับเจ็ดเก้าแปดเลขเกือบเรียงนะครับรายละเอียดง่ายมากครับดูครับดูพระมีความสวยงามสวยสุดๆเลยนะครับสวยสุดๆเลยขนาดก็พอดีองค์นี้ก็ยังอยู่ในซองเดิมยังไม่แกะครับผมไม่อยากแกะ <laughs> นะครับไม่ยังไม่อยากที่จะสัมผัสเนื้อพระเลยนะครับอยากให้อยู่เดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ สำหรับผู้ที่อยากจะสะสมนะครับ นี่คือทองแดงหน้ากากคันช่องนะครับดูง่ายๆผมทำไปแล้วหลายคลิปนะครับ มีทองแดงหน้ากากคันช่องทองแดงพรายเงินและก็เนื้อชนวนเลี่ยมเงินนะครับวันนี้มาพร้อมกันสามคลิปโอ้สามองค์ในหนึ่งคลิปนะครับ <laughs> นะครับ หากชอบทักกันเข้ามานะครับพี่ๆนะครับนี่ครับเป็นพระที่มีความสวยงามมากนะครับ นี่ครับลักษณะของพระก็มีกำไรทำอะไรก็จะมีกำไรว่าอย่างนั้นนะครับนี่พระยังมีกำไรนะครับเป็นกุศโลบายนะครับทำอะไรก็จะมีกำไรพอกพูนนะครับ ร่ำรวยพอกพูนนะครับนะครับพี่ๆนี่ครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้เรามาพบกันเท่านี้นะครับหากชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆชาวภาคใต้บ้านเรานะครับใครเป็นชาวพุทธก็ขอเชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาและก็อยากจะเข้าไปกราบพระบรมสารีริกธาตุที่จะส่งต่อนะครับจากกรุงเทพไปลำปางและมาอุบลราชธานีจะส่งต่อไปที่จังหวัดกระบี่นะครับโอ้โหนะครับพี่น้องชาวอุบลนะครับวันที่มาอุบลเนี่ยสิบถึงสิบสามนะครับวันที่สิบ วันที่สิบเนี่ยคนไป หนึ่งแสนสองหมื่น คนครับใช่ไหมฮะหนึ่งแสนสองหมื่น วันที่สิบเอ็ดนั้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ วันที่สิบสองเนี่ยคนไปกราบนะครับ สองแสนสองหมื่น คนเนี่ยผมไปเมื่อวานนี้นะครับก็คือวันที่สิบสองนะครับผมคือหนึ่งใน สองแสน คนโอ้โหคนเยอะมากนี่คือพลังศรัทธาที่สาธุชนนะครับมีให้ต่อพระบรมศาสดาแล้วก็มีหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธเรานะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเป็นการบอกบุญเนาะพี่ๆนะครับบอกบุญก็เฝ้ารอกันได้ที่จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้วันสุดท้ายของจังหวัดอุบลราชธานีคนน่าจะทะลุ สามแสน คนนะครับที่ที่ไปกราบนะครับอันนี้ก็ถือเป็นการบอกบุญให้ได้บุญร่วมกันนะครับให้ได้บุญร่วมกันนะครับพี่ๆชาวภาคใต้รอได้เลยนะครับท่านจะเสด็จไปในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด นะครับ โอเคครับเราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ